สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันพุธที่ เก้า กันยายนนะคะ สำหรับราคาทองคำก็ยังคงแกว่งแคบต่อนะคะ อีกวันหนึ่ง เปิดตลาดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ แกว่งอยู่ สี่ เหรียญ ระหว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราคาทองคำแกว่งแคบขณะที่ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยปรับตัวขึ้นนะคะ ส่วนเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงมาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น เงินหยวนของจีนก็ร่วงลงมานะคะ หลังจากที่ธนาคารกลางจีนลดการแทรกแซงลงนะคะ สำหรับตัวเลขที่จะประกาศคืนนี้นะคะ ช่วงสามทุ่มมีจำนวนตำแหน่งงานนอกภาคเกษตรเดือนกรกฎาคมประกาศนะคะ ส่วนภาพเทคนิคของราคาทองคำก็จะเห็นว่าแกว่งแคบอยู่ในกรอบเดิมนะคะ แนวรับก็มีที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ แนวต้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะคะ ถ้าหากว่ามีการดีดตัวขึ้นมาก็ให้เปิด short บริเวณแนวต้านนะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ